กราบเรียน ท่านพรสิริมโนหารกรรมการองค์การสวนสัตว์ในฐานะประธานในพิธีในวันนี้นะครับท่านสุพรอัฏฐาวงศ์นะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นะครับ ท่านพิสิทธิ์ ณ พัทลุงอดีตผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ นะครับท่านโสพลดำนุ้ยนะครับอดีตผู้อำนวยการ องค์การสวนสัตว์นะครับและ กรรมการองค์การสวนสัตว์ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับรวมทั้งบุคคล นะครับซึ่งเป็นตำนานของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว นะครับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ ทุกท่านนะครับรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนนะครับและท่านทั้งหลาย กับผมนายสัญชัย จุลมนต์ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ขอขอบพระคุณทุกนะครับที่ท่านพรสิริ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานครบรอบ 35 ปีสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ในโอกาสเฉลิมฉลอง 75 ปีสวนสัตว์ไทยในวันนี้ นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2516 นะครับเป็นปีเริ่มต้นของสวนสัตว์ในรูปแบบใหม่ขององค์การสวนสัตว์เมื่อคณะกรรมการองค์การสวนสัตว์ในขณะนั้นมีนโยบายที่จะขยายกิจการสวนสัตว์ไปยังภูมิภาคต่างๆนะครับประกอบกับจำนวนสัตว์ในสวนสัตว์ดุสิตหรือเขาดินวนาที่กรุงเทพมีจำนวนมากเกินความต้องการเนื่องจากนะครับสวนสัตว์ประสบความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์ได้เป็นจำนวนมากนะครับจึงให้เลือกพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีนะครับบริเวณเชิงเขาเขียว เขาชมพู่นะครับที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งต่อมาได้ถูกประกาศให้เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามีเนื้อที่รวมนะครับในเบื้องต้นเนี่ยประมาณ500ไร่ต่อมาได้มีการขยายพื้นที่เป็น 5,000 ไร่ในปัจจุบัน นะครับและเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2521 35 ปีที่แล้วนะครับจึงเปิดให้พี่น้องประชาชน นักเรียนนักศึกษาให้เข้าชมอย่างเป็นทางการนับเป็นก้าวแรกของการมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จในระดับโลกนะครับนับเป็นเวลาต่อเนื่องกว่า 35 ปีที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวดำเนินการสนองนโยบายของรัฐในแต่ละยุคในแต่ละสมัยในโอกาสต่างๆโดยมีจุดมุ่งหมายที่ดำเนินการมาโดยตลอดนะครับเกิดเป็นวิสัยทัศน์ใหม่ในปัจจุบันคือสวนสัตว์ไทยเป็นผู้นำด้านมาตรฐานสวนสัตว์ของอาเซียนรวมทั้ง ด้านการศึกษาอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านะครับสอดรับภารกิจทั้ง 4 ประการของสวนสัตว์ได้แก่การอนุรักษ์การวิจัยและการขยายพันธุ์สัตว์ป่าการให้การศึกษาและการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศรวมถึงแนวทางการปฏิบัติของสวนสัตว์มาตรฐานได้แก่การพัฒนางานด้านการอนุรักษ์ขยายพันธุ์และวิจัยด้านสัตว์ป่าการพัฒนาสวัสดิภาพและเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตสัตว์ที่ดี พัฒนางานด้านวิชาการสัตววิทยาและพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสัตว์ป่า รวมทั้งสิ่งแวดล้อมพัฒนาและรักษามาตรฐานในการจัดการสวนสัตว์ให้ได้คุณภาพระดับสากล นะครับพัฒนาสวนสัตว์ให้เป็นห้องเรียนธรรมชาติโดยสอดคล้องกับหลักสูตรตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพัฒนาสวนสัตว์ให้เป็นสถานที่พักผ่อนเชิงนิเวศของผู้สนใจทั้งพี่น้องชาวไทยและชาวต่างชาติ นะครับพัฒนาสวนสัตว์ให้มีความทันสมัยนะครับมีความพร้อม ในการให้บริการระดับสากล นะครับและออกแบบเพื่อมวลชนตลอดจนการพัฒนาระบบบริหารงานของสวนสัตว์ให้ได้มาตรฐานนะครับวันนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้เดินทางมาถึงจุดที่ได้รับการยอมรับ จากองค์กรระดับนานาชาติได้แก่สมาคมสวนสัตว์อาเซียนและได้รับรองมาตรฐานสวนสัตว์จากสมาคมสวนสัตว์และอควาเรียมแห่งโลกภายใต้การดำเนินการมาตรฐานคุณภาพ ISO นะครับ 9001/2008 และได้รักษามาตรฐานเหล่านี้ตลอดเรื่อยมา ในโอกาสครบรอบ 35 ปีสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก้าวไปสู่ขั้นหนึ่งของการจัดการสวนสัตว์ในรูปแบบใหม่ที่จะสร้างความสุขความรู้ความเข้าใจในพฤติกรรมสัตว์ได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจด้วยนวัตกรรมการจัดการส่วนแสดงสัตว์ ในชื่อ Wildlife Wonder World มหัศจรรย์สัตว์โลกซึ่งมีตัวแทนสัตว์ป่าจากทวีปต่างๆให้นักท่องเที่ยวและเยาวชนได้ชมอย่างใกล้ชิด ในวันนี้ยังได้รับความกรุณาจากท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สัตว์ป่าด้วยการเป็นผู้สนับสนุนการสมัครเป็นสมาชิกของสโมสรผู้รักสวนสัตว์ของเยาวชนในเขตพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับมาด้วยกันมากกว่า1,000 คน เพื่อเฉลิมฉลอง 75 ปีสวนสัตว์ไทยนะครับและครบรอบ 35 ปีสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจึงขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านประธานพรสิริมโนหารให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน ในโอกาสนี้ด้วยครับ
เรียนท่านสุพร อัฏฐาวงศ์ท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ท่านคณะกรรมการองค์การสวนสัตว์ ท่านผู้มีเกียรติ ท่านสื่อมวลชน คณะผู้บริหาร และก็พนักงานองค์การสวนสัตว์ทุกท่านนะคะ ดิฉันมีความยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้รับเชิญมาวันนี้ในโอกาสที่มาเปิดงานฉลองครบรอบ 75 ปีขององค์การสวนสัตว์นะคะ แล้วก็รวมทั้งฉลองครบรอบ 35 ปีของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวในวันนี้ค่ะ ดังนั้นดิฉันในนามของคณะกรรมการองค์การสวนสัตว์ แล้วก็เป็นประธานกรรมการสโมสรผู้รักสวนสัตว์แห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีในโอกาส 35 ปีเนี่ยค่ะ ที่สวนสัตว์เขาเขียวเนี่ยได้พัฒนาขึ้นมาอย่างดียิ่งเลย ก็แปลกหูแปลกตาทุกครั้งที่มา ดิฉันเองก็เคยมาตั้งแต่หลายปีมากแล้วนะคะ แล้วก็ยังทยอยมาอยู่เสมอ ก็เห็นเลยว่ามีการพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง แล้วก็ยาวนานถึง 35 ปี ซึ่งทั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นจากความร่วมมือร่วมใจการทุ่มเทของท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เขาเขียวทุกท่าน ตั้งแต่ในอดีตจนปัจจุบัน แล้วก็รวมทั้งท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ด้วยค่ะ สวนสัตว์เนี่ยนะคะ เราต้องการที่จะพัฒนาตามนโยบายรัฐบาลให้เป็น ที่พักผ่อนหย่อนใจของเยาวชน เป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็มีความ ทันสมัย มีความเป็นสากลนะคะ สามารถเป็นที่แข่งขันในระดับนานาชาติได้ด้วย ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนที่ทำให้สวนสัตว์เขาเขียวของเรานะคะ เจริญรุ่งเรือง และก็เป็นที่รักของประชาชนมากมายจนถึงบัดนี้ 35 ปีค่ะ และในโอกาสเดียวกัน เพื่อที่จะสนับสนุนให้ประชาชนทั้งหลายเนี่ยนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สัตว์ป่า ทางเราก็ได้จัดตั้งสโมสรผู้รักสวนสัตว์แห่งประเทศไทยขึ้น เพื่อที่ให้ทุกท่านเนี่ยได้สมัครเป็นสมาชิก แล้วก็ในการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยนะคะ นอกจากที่รายได้เหล่านี้จะเป็นการช่วยบำรุงสัตว์ ท่านยังมีโอกาสได้เที่ยวในทุกๆแห่งสวนสัตว์ทุกๆแห่งขององค์กรเราซึ่งมีอยู่ประมาณ 8 แห่ง ทั่วประเทศไทยเนี่ยสามารถเที่ยวได้เท่าที่ท่านต้องการเลยค่ะ ก็ได้ทั้งความรู้ความเพลิดเพลิน แล้วก็ได้ทำบุญกับสัตว์ด้วยในเวลาเดียวกัน ดิฉันก็เห็นว่าตอนนี้เป็นเวลาสมควรแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเปิดกิจกรรมเฉลิมฉลอง 75 ปีสวนสัตว์ไทย และก็ครบรอบ 35 ปีของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ แล้วก็ขออำนวยพรให้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยนะคะ มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง เป็นสวนสัตว์ที่ดีมีมาตรฐาน แล้วก็รวมทั้งเป็นที่รักที่ชื่นชมของประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ